แปด อันดับหายาก สิบ บาทสองสีหมุนเวียน เหรียญรัชกาลที่เก้า ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายาก ผลิตมากหาง่าย มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีครับ ผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาดู แปด อันดับได้รับความนิยมท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญสิบ บาทสองสีหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่เก้าอ่ะ ให้ดูกันแบบเห็นๆเลยปีอะไรบ้างพศอะไรกันบ้างท่านผู้ชมฮะก็คือ คลิปนี้ ป้าป่าไม่ได้มาเปิดกล่องนะไม่ได้มาเปิดกล่องแต่ว่า ใช้คลิปตัวนี้เป็นรีวิวรีวิวเหรียญก่อนนำเหรียญชุดนี้ไป จัดเป็น อี พี ป้าปามาขายเหรียญท่านผู้ชมฮะตรงนี้จะรู้สึกว่าจะเป็นของวันอ่า อี พี ต่อไปนะก็ อี พี เป็น อี พี สองร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหมอืมอ่ะพูดถึงสองร้อยสี่สิบสาม อี พี ที่ผ่านมาป้าปาฝากขอบคุณนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยนะที่ อ่ะเข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป้าปาเนาะป้าปาฝากขอบคุณจริงๆนะเราก็ซื้อขายเหรียญกันตามสภาพนะเนาะก็อาจจะมีสภาพไม่สวยบ้างอะไรกันบ้างนะ ฉะนั้นของสวยราคาก็จะสูงแต่ปัจจุบันวันนี้ของสวยก็ขายค่อนข้างยากท่านผู้ชมฮะนะราคาสูงนี่ขายค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว นักสะสมช่วงนี้ก็จะหาเหรียญที่จับแบบราคาไม่สูงจนเกินไปนักแต่ถ้าใครมองถึงอนาคตไกลๆก็เล่นเหรียญที่ผลิตน้อยอย่างเดียวไม่พอก็ยังเป็นเหรียญสภาพสวยด้วยเพราะเหรียญสภาพสวยเนี่ยยังไงอนาคตก็สดใสกว่าเนาะแต่ยุคยุคนี้ก็รู้สึกว่าจะเล่นแต่เหรียญเหรียญราคาปานกลางกันอยู่โอเคเนาะอ่ะนั่นคือพูดคุยเล็กๆน้อยๆสำหรับเหรียญท่านผู้ชมฮะ เหรียญชุดนี้เป็นเหรียญที่ป้าปาจะนำไปแบ่งปันกันใน อี พี หน้า อี พี สองร้อยสี่สิบสี่นะเพราะ อี พี ที่ผ่านไปเป็นสองร้อยสี่สิบสาม พวกนี้เนาะก็อ่ะเรามีกันอยู่รู้สึกว่าจะมีอยู่หกชุดท่านผู้ชมฮะนะมีอยู่หกชุด ปื๊ดอ่ะ อันนี้เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะที่ที่ป้าปาเคยแบ่งปันกันมาตั้งแต่แรกๆนั่นแหละสภาพเดียวกันนะก็อย่างเงี้ยนะ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะขอบก็ประมาณนี้อ่ะแต่ว่าบางบางเหรียญก็สวยเลยท่านผู้ชมฮะบางเหรียญก็สวยแต่สำหรับขอบสวยจริงๆเนี่ยมีไม่กี่เหรียญป้าปาเก็บไว้อยู่นะเดี๋ยวป้าปาทำครบชุดแล้วป้าปาจะมาแบ่งปันในแบบสภาพเหรียญผ่านการใช้งานและขอบสวยอะไรประมาณนั้นนะราคาก็จะสูงกว่านี้นิดนึงอันนี้ก็เป็นปีสี่หนึ่งท่านผู้ชมฮะนะสภาพผ่านการใช้งานงานขอบปกติธรรมดาที่เราซื้อขายกันในชุดละสามร้อยห้าสิบนั่นแหละจริงๆป้าปาว่าจะขึ้น จะขอขึ้นราคามาตั้งแต่ สี่ห้า เดือนที่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นเห็นเหรียญผันผวนอยู่ก็เอาแบ่งปันกันไปนะแบ่งปันจนช่องจะอยู่ไม่ได้ ท่านผู้ชมฮะราคาแบ่งปันค่อนข้างจะถูกเนาะเอออ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นอันดับที่สองนะที่จริงเรานับแปดอันดับเราไม่มีปีสี่อ่าไม่มีปีสามหนึ่งอยู่แล้วเนาะเพราะปีสามหนึ่งหายากปะปาก็ตัดตอนสมัยทำแรกๆก็เป็นเอาแปดอันดับอะไรประมาณนั้นเอาแปดอันดับผลิตน้อยได้รับความนิยมที่สุดหายากที่สุดอะไรประมาณนั้นก็เป็นปีสี่หนึ่งนะ หายากอันดับที่สองนะปีสี่หนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้หกเหรียญท่านผู้ชมฮะเนี่ยหกเหรียญนะ ก็ปะปาวางไว้เลยเนี่ยแปด ก็เป็นแปด แปด แปดปีพศแปดอันดับใช่ไหมเนี่ย สี่หนึ่งสี่สองสามสี่สี่สามห้าสาม สี่สี่ห้าสี่สี่ศูนย์ตรงเนี้ยแบ่งครบชุดไงท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่หกชุดพรุ่งนี้ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อ่ะพรุ่งนี้คอยติดตามช่องของปะปาเนาะตรงนี้ก็เป็นปีสี่สองอีกหกเหรียญตรงนี้เป็นหกชุดพอดีท่านผู้ชมฮะปีสี่สองนะหายากอันดับที่สาม อ่ะ ปื๊ดเนี่ยท่านผู้ชมฮะพรุ่งนี้เจอกันสำหรับใน อี พี ปะปามาขายเหรียญนะก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานแต่สภาพก็ค่อนข้างจะ สดใสท่านผู้ชมฮะดูสดใสนะสะอาดดีอ่ะก็ประมาณนี้ ปะปาได้มาได้มาช่วงนี้ได้มากันก็หลายเหรียญพอสมควรนะอืมเนี่ยอันนี้ปีสามสี่ นะถ้าอย่างนักสะสมก็ส่งมาช่วงนี้ส่งกันมาเป็นเนี้ยนะเขาก็ยินยอมให้ปะปาอืมถ้าไม่ได้เขาก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้ขอบสวยนะเอออะไรประมาณนี้เขาก็รู้ว่าเหรียญเขาอยู่ในสภาพขอบแบบไหนอยู่แล้วแหละนะแต่ปะปาก็มาเล็งจับของเข้ามาหกเหรียญยกตัวอย่างนะหกเหรียญอย่างเงี้ยอ่ะปีสี่สามใช่ไหมอืมจับจับสี่สามมาก่อนยกตัวอย่างปื๊ดอ่ะตัวเช่งเขาแล้วก็ไปดูนะภายในหกเหรียญที่เขาส่งมาเนี่ยยกตัวอย่างนะปะปาก็จะไปดูว่าขอบหน้าหลังเหรียญไหนสวยที่สุดพอจะไปไหวไหมที่จะให้ราคาเพิ่มประมาณนั้นแต่ถ้าขอบสวยมาห้าเหรียญหกเหรียญถ้าบังเอิญ ขอบสวยแบบสมบูรณ์จริงๆเนี่ยเนาะหกเหรียญเลยก็ถือว่าได้ไปอีกเหรียญละห้าบาทนะอ่าประมาณนั้น โอเคเนาะสำหรับการตรวจสอบเหรียญปอปาไงแต่ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญขอบปกติธรรมดาที่เราซื้อขายกันในราคาชุดละสามร้อยห้าสิบนี่แหละนะเดี๋ยวรู้สึกจะมีขอบสวยแล้วก็สภาพสภาพเหรียญเดิมๆกว่านี้ก็มีแต่ราคาจะสูงกว่านี้หน่อยก็เอาไว้สำหรับคนที่มองอนาคตเหรียญประมาณนั้นหรือไม่ก็คนมีทุนทรัพย์ค่อนข้างจะ ซื้อสูงกว่าชุดละสี่ร้อยได้ประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะนะเนาะเพราะว่าชุดนี้ก็สามร้อยห้าสิบแล้วถ้าขอบสวยเนี่ยปปาก็รับสูงขึ้นมาอีกเหรียญละเหรียญละอะไรประมาณนั้นปปาก็ไปขยายขยายราคาสูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะแต่ยังไม่ได้เปิดใน อี พี เลย <laughs> อ่ะพรุ่งนี้คอยติดตามนะท่านผู้ชมฮะนะสำหรับเหรียญสิบบาท สองสีหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่เก้าเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุด ห <coughs> รือจะใช้กันว่าแปดอันดับหายากนะก็นั่นเป็นใช้อ่าผู้ติดปาก แล้วก็ที่หน้าปกคลิปนะสำหรับที่หายังหาพบเจอได้ง่ายก็จะเป็นปีห้าสี่แล้วก็ปีสี่ศูนย์ อ่ะแต่สำหรับใครที่จะส่งขายนะที่ซื้อหลักๆแล้วก็จะเป็นปะปาใช้ปากกาจี้เลยเนาะมือปะปาจับยากนิดนึง สำหรับใครดูคลิปนี้นะเป็นปะปามารีวิวก่อนส่งขายเนี่ยแต่ถ้าใครมีปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสาม สี่สี่นะยกตัวอย่างนะฮะเนี่ย ถึงที่สี่ก็เนี่ยปะปารับซื้อแบบเป็นทางการนะถ้าท่านมีอย่างละหกเหรียญเจ็ดเหรียญอะไรเนี่ย โอเคตกลงกับแอดมินแล้วแล้วท่านจะขอติดเหรียญปีห้าสี่ กับปีสี่สิบมาอย่างละอ่าเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งให้เองนะว่าคุณให้คุณส่งประมาณนี้ก่อนได้ไหมจำนวนเหรียญปีห้าสี่ประมาณนี้ปีสี่สิบประมาณนี้อะไรประมาณนั้นเพราะว่า ยังไม่ได้รับความนิยมเต็มที่นะฉะนั้นปาปาก็จะรับอยู่ในจำนวนจำกัดแต่ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดใจท่านผู้ชมฮะถ้ามีเหรียญแบบนี้ก็ส่งมาหรือใครที่มีเหรียญอื่นๆที่ปาปารับซื้อแบบเป็นทางการแต่มีปีห้าสี่กับปีสี่สิบนะ ท่านจะส่งเหรียญหลักๆเข้ามาให้ช่องปาปาไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้าบาทเป็นเหรียญสิบบาทเหรียญยี่สิบบาทเหรียญสองบาทอะไรก็ช่างมาเยอะๆแล้วเนี่ยท่านจะขอติดเหรียญนี้มาด้วยก็ได้นะนะถามแอดมินดูนะแอดมินเขา ปาปาก็ให้รับช่วยเข้ามารับช่วยเข้ามาแต่ว่าถ้าใครจะส่งปีห้าสี่เพียวๆมาแบบ สองสามร้อย เหรียญเนี่ยไม่มั่นใจแอดมินก็จะปาปาไม่มั่นใจด้วยนะเพราะว่าไม่ใช่เหรียญหลักที่ปาปาส่งขายได้ครั้งหนึ่งเคยรับแบบนี้ท่านผู้ชมมาเหรียญมากองอยู่ที่ร้านนะว่าช่องของปาปาไม่ต้องการให้เหรียญกองจนเกินกำหนดเพราะว่าเป็นช่องรับซื้อเหรียญเข้ามาแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออกใช่ไหมการการดองเหรียญไว้เนี่ยเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมท่านผู้ชมอะก็เท่ากับว่าทางช่องจะต้องใช้ต้นทุนอีกใช่ไหมแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาช่องรับซื้อเข้าขายออกปาปาไม่ใช่นักสะสมเนาะก็บอกกันตรงๆเหรียญที่รับเข้ามาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญที่ซื้อมาแล้วมีนักสะสม คอยรับอยู่บ้างหรือว่าความหวังเรายังยังมีมากกว่าที่จะมาซื้อเหรียญที่รู้แล้วว่าเขาไม่ได้รับความนิยมเต็มที่เอามาดองไว้โอเคเนาะถ้าใครมีเหรียญหลักๆนะหรือเหรียญอื่นๆชนิดราคาอื่นก็สามารถส่งปีห้าสี่กับปีสี่สิบคุยกับแอดมินได้นะคนละสิบ ยี่สิบเหรียญแล้วก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าวันหนึ่งแอดมินเขาตอบไลน์และได้รับปีห้าสี่กับปีสี่สิบมามากๆเนี่ย ท่านต่อไปอาจแอดมินเขาอาจจะเบรกไว้ก่อนก็อย่าเพิ่งอาจจะเพิ่งเสียใจนะอย่าเพิ่งอ่าบอกว่าช่องประปาไม่ได้รับซื้ออย่างนั้นอย่างนี้อะไรมานะบางทีท่านอาจจะเป็นคนที่ ท้ายๆของวันนั้นด้วยเลยด้วยบางทีแอดมินเขารับรอบแรกได้แล้วก็จะดูเหรียญจำนวนหลักๆส่งมาถ้าคนส่งเหรียญหลักมามากๆแอดมินเขาก็จะให้เพิ่มตรงนี้มาหลายเหรียญนึกออกไหมฮะ นะฉะนั้นก็เข้าใจตรงกันเนาะ อ่ะประมาณนั้นคลิปนี้ปะปามารีวิวเหรียญสิบบาทโดยเฉพาะเลยท่านผู้ชมฮะนะก็ประกอบด้วยปีสี่หนึ่งนะปีสี่หนึ่ง ปีสี่สองปีสามสี่ปีสี่สามปีห้าสามปีสี่สี่ปีห้าสี่ปีสี่ศูนย์พรุ่งนี้เจอกันท่านผู้ชมฮะแปดอันดับ ได้รับความนิยมหายากท่านผู้ชมฮะสิบบาทสองสีหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่เก้าที่กำลังเป็นที่ฮือฮาได้รับความนิยมกันท่านผู้ชมฮะเนาะก็คอยติดตาม อี พี ต่อไปคลิปนี้มาแบบสบายๆท่านผู้ชมฮะใครที่มีแบบนี้ลอง ส่งรูปตรวจสอบพูดคุยกับแอดมินดูนะหลักๆก็มีกี่เหรียญมีกี่ปีพศแล้วก็ติดมากี่ปีพศ แอดมินจะรับกี่เหรียญก็คุยกับแอดมินเอาท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ